คือธุรกิจที่เป็น passive จริงๆ คือได้เงินตลอดเวลาทุกวินาทีด้วยซ้ำไป อีกธุรกิจหนึ่งที่จริงๆอ่ะมันเข้าข่ายอันนี้เลยนะ คือธุรกิจเครือข่าย ซึ่งหลายๆคนไม่ค่อยชอบธุรกิจเครือข่าย จริงๆต้องบอกอย่างนี้นะคนรู้จักเยอะ แต่รู้จริงน้อย ซึ่งพี่เองก็เคยเป็นคนนั้นมาก่อนนะ ที่แบบคิดว่าเรารู้จริงอ่ะแต่มันมาจากได้ยินคนอื่น แต่ธุรกิจเครือข่ายจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณลองฟังแบบไม่มีความลำเอียงอ่ะคุณลองฟัง logic นี้ดูว่าแล้วคุณว่าคุณ work ว่า work ไหมเนาะ จริงๆมันเริ่มต้นตั้งแต่ปี 1930 ต้นๆ เกิดขึ้นพร้อมกับธุรกิจแฟรนไชส์ เพราะมันคือหลักการเดียวกัน ธุรกิจเครือข่ายกับแฟรนไชส์คือหลักการเดียวกัน มันทำเหมือนกันเลยก็คือ มีหลากหลายสาขาที่หน้าตาเหมือนกันใช่ไหมครับ นั่นคือแฟรนไชส์ ไม่ว่าจะเป็นเซเว่นสตาร์บัคอะไรก็แล้วแต่ คือธุรกิจเครือข่ายสร้างทั้ง Active และ Passive ได้นะ ถ้า Active เช่นขายของเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ยก็คือเป็น Active Income แต่ถ้าอยากเป็น Passive ก็ต้องขยายให้เป็นแฟรนไชส์ก็คือทำให้ตัวเองให้เป็น Master Franchise แล้วมันเข้าข่ายตรงไหนจำได้ไหมต้องมี 3 ข้อ ต้องมีเงินระบบแล้วก็คนถึงจะหายตัวไปได้ใช่ไหมธุรกิจเครือข่ายข้อดีเลยนะ คือเงินไม่ต้องใช้ เพราะบริษัทออกให้ระบบมันมีอยู่แล้วไม่ต้องคิดเอง 3 คือสร้างแต่คน มันเลยทำให้เป็น Passive ได้ ทุกอาชีพมี S M L L หมด เช่น ร้านอาหารเคยเห็นไหมร้านอาหารสาขาเดียว อาจจะเป็นเหมือนเจ๊ไฝประตูผีก็ได้คือเนี่ยมิชลินเลยนะมิชลินหนึ่งดาวมั้งใช่ไหมครับ คนแน่นเลยต่อคิวยาวมากแต่มีสาขาเดียว นี่คือไซส์ S นะครับสองคือไซส์ M อาจจะเป็นแบบ3-4 สาขา มาดูอันต่อมา MK Suki เป็นร้านอาหารไหมแมคโดนัลล์เป็นร้านอาหารไหมทั้งหมดเนี่ยเป็นร้านอาหารหมด คือมีจานช้อนส้อมเหมือนกัน เหมือนธุรกิจเครือข่ายเลย มันมีทั้งเล็ก กลางใหญ่ใหญ่มาก เหมือนกันเลย แต่คนส่วนมากคุณเคยเจอแต่ไซส์เล็กๆไงคุณไม่เคยเจอไซส์ใหญ่ไงคุณหลายๆคนก็เลยไม่เข้าใจว่าธุรกิจเครือข่ายมันสามารถสร้าง passive ให้คุณได้ยังไง สิ่งที่ธุรกิจเครือข่ายมีนะ และสิ่งอื่นไม่มีก็คือเขาเรียกว่าคานผ่อนแรงภาษาอังกฤษเรียกว่า leverage power สมมติว่ามีบ้านสองหลังตกเย็นมาสองหลังนี้ก็เปิดไฟเพราะมันมืดเนาะหลังแรกคือใช้ไฟหนึ่งดวง100วัตต์ หลังที่สองใช้ไฟ100ดวง แต่ดวงละ1วัตต์100วัตต์เท่ากัน สว่างเท่ากัน เปิดปุ๊บสว่างทั้งคู่ ถ้าเลือกได้เลือกดวงเดียวใช่ไหมแล้วถ้าดวงเดียวขาดก็มืดเลยโอเค แต่ถ้ามี100ดวงคิดว่ามันจะขาดพร้อมกันได้ไหมครับ ไม่ได้ ต่อให้มันขาด 20 ดวง ก็ยังสว่าง เพราะอีก 80 มันไป support ที่เหลือใช่ไหมครับ ทีนี้เหมือนกันรายได้เราอะเราอยากเป็นรายได้แบบไหน และคนส่วนมากบนโลกใบนี้คือกำลังทำแบบนี้อยู่ คือคุณเป็นไฟดวงเดียว ที่เมื่อไหร่ดับปุ๊บก็คือจบ แล้วบางทีคุณเป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วคนอื่นพึ่งคุณอยู่ และนี่คือข้อดีของธุรกิจเครือข่ายนอกจากเป็น passive แล้วยังกระจายความเสี่ยงให้คุณด้วย นี่แหละจริงๆ ถ้าคุณไม่เข้าใจธุรกิจเครือข่ายจริงๆหรือยังไม่รู้จริงแนะนำว่าศึกษาครับ เพราะว่ามันอาจจะเป็นหนึ่งใน option เดียวในชีวิตคุณด้วยซ้ำที่มีโอกาสจับ passive แต่อยากให้คุณเข้าใจว่าทุกอาชีพมันมีคนรู้จริงอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยดีสุดก็คือศึกษา